สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริง และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า หก เก้า สาม นะครับ เบอร์โทรนี่แปะไว้ ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือสะดวกทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจก็ได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ วัตถุมงคลของเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ลองเข้าไป นะครับศึกษาดูนะครับเพื่อนนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับ อลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ เผื่อมีสักรายการนะครับที่ตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับทักแอดมินพร้อมทำการซื้อขายได้เลยนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เคยซื้อขายกับแอดมินท่านใดนะครับ ต่อรองราคาแล้วนะครับ โดนใจอะไรยังไงก็นี่เลยนะครับ นะครับ ก็เข้าไป นะครับ ทักแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทางร้านนี่ก็จะมีจีวรของหลวงพ่อแท้ๆนะครับ ที่ ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับ ก็บูชามาแล้วก็มานะครับ ตัดแบ่งพันมีดไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับซองผ้าแถมไปให้อีกด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็นะครับใครที่นะครับ อ อยากจะ แอดเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับ ลองเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ก็แอดไลน์ผมไปนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ หรือกรณีที่แบบติดต่อผมแล้วนะครับ ไม่รับความสะดวกจริงๆก็โทรอีกเบอร์เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า หก เก้า สาม นะครับ ก็นะครับเผื่อมีรายการ ใดฉุกเฉินอะไรยังไงก็นะครับ ก็หลายช่องทางนะครับเพื่อนนะครับ ก็แปะไว้ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ซึ่งช่วงนี้นี่นะครับ ก็นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ในยุคของโควิดแบบนี้ก็ยังพอนะครับมี เพื่อนๆนักสะสมนะครับ ก็ตามหากัน นะครับ โดยเฉพาะมีดวาระปีลึกๆนะครับของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งก็อยู่แล้วนะครับ จำนวนการสร้างเท่าเดิมนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความหายากนะครับเนื่องจากสร้างน้อยนะครับ แต่ความต้องการของนะครับนักสะสมนี่เยอะนะครับทำให้ราคานี่แทบจะขึ้นรายวันเลยนะครับ แล้ว มันมีเหตุปัจจัยต่างๆหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งผมเองนี่นะครับบางทีก็ท้อเหมือนกันนะครับ เจอแล้วนะครับทักเข้าไปนี่โอ้โหเปิดราคาแบบ คือแบบไปต่อไม่ได้นะครับ แต่บางอย่างเนี่ย นะครับ ซื้อมาก็ยอมติดมือนะครับ เพราะว่ามันหาไม่ได้นะครับ แพงก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ดีกว่ามานั่ง ดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ เพราะว่าแพงวันนี้นี่พรุ่งนี้แพงกว่าแน่นอนนะครับ นะครับ อย่างน้อยนี่เปิด เปิดราคาทุกครั้งมันก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วนะครับ แต่จะมากจะน้อยนะครับ บางทีนี่ ซื้อกันมาเกือบ สองหมื่น นะครับกำไรห้าร้อยก็มีนะครับ เพราะว่าที่ซื้อมาเนี่ยหนึ่งก็คืออยากมาอัดคลิปนะครับสองก็คือนะครับเสียดายนะครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยที่เป็น ลูกค้าเนี่ยนะครับเขารอเราอยู่นะครับเขารอผมหาของให้นะครับ ดังนั้นนี่บางรายการเนี่ยนะครับซื้อมาหมื่นกว่าบาทนะครับ เกือบ สองหมื่น นะครับ สรุปแล้วกำไรห้าร้อยเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ แต่ก็ต้องเอามานะครับ เพราะว่า นะครับถ้าผมไม่เอามาเพื่อนๆจะเอามาจากไหนนะครับ ใช้ให้ไปเช่าที่อื่นก็ไม่ไปนะครับ บอกไม่ไว้ใจนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจกันเสมอมานะครับ แล้วก็ทางร้านก็รับประกันแท้ให้ตลอดชีวิตทุกรายการนะครับ มีดที่ผ่านมือผมนี่ดูขาดทุกเล่มนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของเก๊นะครับ หรือไม่ไว้ใจกันก็เอาไปแห่ได้ตามสบายนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับมาพบกับมีดในตำนานนะครับ รุ่นแรกที่มีการ จัดสร้างนะครับต่อโค้ดและก็รันหมายเลขจะเป็นทางการนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นนี่เลยนะครับ ซองเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่คือซองเดิมเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นซองก็รู้แล้วครับว่าเป็นรุ่นนะครับหอฉันปีห้าเก้านั่นเองนะครับถือว่าเป็นมีดวาระรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับที่ต่อโค้ดและก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการนะครับและตัวเลขที่รันก็เป็นเลขอาราบิกด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นมีด หนึ่งในใจของแอดมินนี่แหละนะครับ เก็บไว้หมายเลขแปดนะครับทั้งชุดนะครับตอนนี้ก็มูลค่าก็ นะครับถือว่ามีมูลค่าทางใจไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ขอพูดราคาให้มันเวอร์แล้วครับเอาเป็นว่านะครับ ยังไม่อยากปล่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อธิษฐานเอานะครับว่านะครับ ขอให้มีด นะครับได้ผ่านมือผมเยอะๆนะครับเพื่อจะ เป็นทางผ่านไปสู่มือของลูกค้านะครับแล้วก็เป็นจริงนะครับนะครับไปไล่ดูคลิปได้เลยนะครับว่ามีดที่ว่าหายากๆนะครับ ผ่านมือผมหมดเลยนะครับนะครับเยอะแยะมากมายนะครับใครที่อยากจะดูมีดที่หายากๆเนี่ยนะครับไล่ดูคลิปผมได้เลยนะครับย้อนหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับเจ็ดนิ้วหอฉันเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนนะครับเดิมสุดๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับ นี่ครับอุดเดิมๆนะครับไม่มีกระเทาะไม่มีหลุดไม่มีแตกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนเจ็ดนิ้วแบบนี้นี่กำลังกระชับมือเลยครับจำนวนการสร้างสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ อ่านี่แหละครับ สวยงามนะครับเพื่อนนะครับ เล่มนี้นี่นะครับเจ้าของเดิมเป็น สายตรงลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับที่เก็บมีดของหลวงพ่อไว้เยอะมากนะครับ แล้วเล่มนี้ก็ นี่เลยนะครับฝัก ก็จะมีรอยจานแบบนี้เลยเป็นหมึกสีทองนะครับ นะครับ ตามกาลเวลาก็ทำให้หมึกสีทองกลายเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับรอยจานของหลวงพ่อแท้ๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมีดเล่มนี้นี่ นะครับผ่านพิธีปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับแล้วรุ่นหอฉันเนี่ย นะครับ ถ้าจะหาไม้สวยๆผมบอกเลยว่า ก็คงจะมีแต่ไม้พยุงเจ็ดนิ้วที่ผมผมเพิ่งเอามาเปิดไปตอนนั้นนะครับเป็นแบบกรรมการนะครับ เพราะว่าไม้ที่ใช้เนี่ยเป็นไม้เสา ศาลานะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่นะครับจะหาไม้สวยๆไม่มีหรอกครับรุ่นหอฉันเนี่ยถึงมีความคลาสสิกนะครับอ่าอย่างหมายเลขแปดของผมเนี่ยนะครับบางอ่าอย่างห้านิ้วนะครับมีรอยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับมีรอยเป็นรอยตะปูตอกทะลุไปเลยนะก็คือไม้เป็นไม้ที่ใช้งานจริงๆนั่นเองนะครับ เป็นไม้ที่ใช้งานจริงผมไม่เคยซีเรียสนะครับถ้าแบบนี้ผมเจอผมเช่าเลยนะครับแล้วเล่มนี้นี่เอามาสุดๆเลยบอกว่าว่าเอามาแพงนะครับแต่ผมก็เปิดราคาเดิมนะครับไม่เป็นไรนะครับกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับขอให้ได้ผ่านมือขอให้ได้จับนี่ มีความสุขไหมครับกับการได้เช่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับไม่มีเจ้าของนะใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับก็คือนี่ครับหอระฆังปีหกสิบโอ้โหราคาตอนนี้ดีดตัวขึ้นไปเยอะมากนะครับจำนวนการสร้างห้าร้อยเล่มนะครับไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ หอระฆังก็จะมีซองแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานนะครับหลายวาระที่สุดนะครับสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับถ้าหาเสาห้าไม่ได้ก็นี่เลยนะครับหอระฆังนี่แหละนะครับถ้าหาไตรมาสไม่ได้ก็นี่แหละหอระฆังนี่แหละ นะครับถือว่าสุดยอดนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับที่เพิ่งเข้ามาของปีหกสี่ล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นะครับส่วนใหญ่ผมจะเจอ ด้ามแกะนะครับพระพรหมสีหน้าแบบนี้นี่ตามมีดวาระนะครับ อ่าซึ่งก็น่าจะเห็น รุ่น อ่า อะไรสักอย่างนี่แหละพัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ นะครับที่เป็นเสาห้าของปีหกสามนะครับ อ่า อ่ารุ่นรุ่นพรหมพัดจำได้แล้วครับ รุ่นพรหมพัดตอนนั้นปีหกสามปลุกเสกเสาห้าอันนั้นก็ถือว่าเป็น มีดออกนอกวัดก็จริงแต่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับใบเล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งนะครับอันนี้เป็นมีด วัดปกตินะครับ ซึ่งช่างอ่าช่างตอกมีดเนี่ยนะครับแล้วก็แกะเนี่ยชื่อช่างอ้อนะครับ ก็เป็นช่างอีกหนึ่งช่างที่ตีมีดส่งวัดนะครับก็ นะครับเข้ามา ประมาณ ประมาณร้อยเล่มเท่านั้นนะครับไม่เกินนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับตั้งแต่มีมีดวัดนะไม่ใช่มีดวาระนะ นะครับมีดวัดนี่ที่แกะเป็นพรมสีหน้าแบบนี้นี่ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นไม้มะค่าดำนะครับมะค่าแต้นะครับหรือไม้เจริญสุขนะครับ ถือว่านะครับเสมา เต็มใบทรงเครื่องนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับถือว่าแปลกๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็อย่าง แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีแบบนี้ก็เป็นช่างพีชนะครับ ก็เป็นไม้คูณตายพายอันนี้อันนี้ไม้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นพ่อปู่ฤาษีบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสนาทั้งปวงนั่นเองนะครับ ไม้ก็ถือว่าเป็นไม้ธนสิทธิ์นะครับ มีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับก็ ชอบแบบไหนทักมาเลยนะครับหรือจะเป็นไม้ขนุนนะครับไม้ขนุนตายพายแบบนี้ก็เหลืองอลามดูทองคำก็มีนะครับนี่ครับไม้คูณตายพายสาริกานะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับเลื่อนสารศักดิ์นะครับ ก็ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับห้านิ้วนี่โอ้โหหายไปแล้วตอนนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนี่นะครับใคร มีพอแบ่งราคาได้ก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับตอนนี้ผมหาให้ลูกค้าไม่ได้แล้วนี่ นะครับแต่ก็ปิดมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาถึงนะครับก็จะที่ติดลูกค้าไว้หนึ่งเล่มนะครับปิดมาแบบไม่ต้องมีกำไรเลยนะครับรับปากไปแล้วนะครับลูกค้าโอนเงินมาแล้วก็ นะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับก็ต้องหาให้ลูกค้าให้ได้นะครับ มาซื้อตอนนี้โอ้โห นะครับซื้อเข้าสูงมากเลยนะครับแล้วก็นะครับ เจ็ดนิ้วนะครับลายกงจักรนารายณ์นะครับอาวุธทั้งสาม ครับนี่ครับ เจ็ดนิ้วด้ามกระดูกแบบนี้นะครับเล่มนี้นะครับโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเล่มนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ เดินทางมาแล้วนะครับกำลังน่าจะถึงพรุ่งนี้ ยังไม่มีใครจองนะครับดูความสวยงามก่อนนะครับเพื่อนนะครับ นะครับเจ็ดนิ้วด้ามกระดูกนะครับลายกงจักรนารายณ์แบบนี้นะครับ มีคนตามหาอยู่แล้วนะครับ ถามว่าปีนี้ออกมาเยอะไหมก็พอสมควรนะครับก็ไม่ได้ถือว่าหายากนะครับแต่ถ้าเป็นเก้านิ้วเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับยังเหลือนะครับเป็นหน้าเกี้ยวยันตรีนะครับยังมีแบ่งปันอยู่นะครับเก้านิ้วนี่ ปีนี้ทั้งปีเพิ่งออกมาแล้วก็ไม่เยอะนะครับ เก็บไปคนละเล่มสองเล่มก็หมดแล้วนะครับ ส่วนเจ็ดนิ้วนี่ก็ ยังพอหาได้แต่ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะเหมือนกัน นะครับ นะครับแต่ก็ปีนี้ถือว่า ออกมานานแล้วนะครับก็มีให้แบ่งปันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นนะครับห้านิ้วปีหกสี่นะครับซึ่งผมเองก็เอาเข้ามาสามลายนะครับเป็นไม้ขนุนตายพายนะครับห้านิ้วนะครับนั่นก็คือครับหน้าเกี้ยวนะครับใครที่นะครับชอบไม้ขนุนนะครับเหลืองอลามหรือทองคำแบบนี้ก็ นะครับทักมาเลยนะครับเพื่อน เอามาไม่เยอะนะครับมียอดแค่อย่างละห้าเล่มนะครับตอนนี้ก็มีปิดไปบ้างแล้วนะครับกลางอากาศ นะครับปิดไปก่อนแล้วก็มีนะครับส่วน จากลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับสวยงามนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ไม้ขนุนตายพายนะครับ หรือจะเป็นเสมา ครึ่งเสี้ยวหรือเสมาครึ่งใบนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็มีแบ่งปันนะครับผมเอามาแค่สามลายเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับเอามาแค่อย่างละห้าเล่มนะครับเอามาแบ่งปันนะครับเพราะว่ามีดวัดผมก็เยอะนะครับส่วนใหญ่ผมมีดที่ออกดีๆนี่ก็จะเป็นมีดวาระนะครับ ส่วนมีดที่ นะครับปีนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็มีน้อยนะครับ นั่นก็คือนะครับ ห้านิ้วด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้เลยนะครับ ลายตอกช่างธนชัยนะครับ สวยงามนะครับใครที่ ได้รับไปแล้วนะครับ ดูแล้วจะรู้เลยว่าสวยจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยกว่า ห้า นิ้วธรรมดานะครับ เว้นแต่ต้นปีนะครับช่วงต้นปีเนี่ยใบจะสวยนะครับอย่างที่ผมมีต้นปีหกสี่ก็จะมีน่องสิงกับเสมาเต็มใบนะครับอันนั้นสวยนะครับใบจะสวยกว่า แต่ก็ไม่ไม่เป็นที่ ตำหนิอะไรของ คนที่เสาะหานะครับเพราะว่าก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็มีความเอกลักษณ์และก็คลาสสิก ในแบบของช่างนะครับ นะครับ ก็มีคนตามหาเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะเอาแบบ คือเอกลักษณ์ของมีด ของช่างธนชัยเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ตั้งแต่ ตั้งแต่ปีห้าเก้ามาเลยนะครับเพื่อนนะครับงั้นมันจะมีความคล้ายคลึงกันแบบนั้นเลยนะครับก็แตกต่างกันแค่พศนั่นเองนะครับที่ตอกบนใบมีด นะครับอันนี้ก็สองห้าหกสี่นะครับเพื่อน นะครับลาย หน้าเกี้ยวนะครับเพื่อนนะครับ นะครับ ก็ถ้าไม่ตอก ถ้าไม่ตอกพศเนี่ยนะครับ ก็เอาไปมั่วเป็นห้าเก้ายังได้เลยนะครับเพื่อนแต่อาจจะ แหมนี่แหละครับคนละชุดกันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่หายากมากๆนะครับ อ่าผมบอกเลยก็คือนี่เลยนะครับด้ามกระดูกฝักกระดูก นะครับปีหกสามนั่นเองนะครับโค้ดตัวนี้แหละโค้ดที่เขานิยมกัน นะครับเป็นโค้ดต้นปีนะครับ อ่า ลายตอกของช่างธนชัยเช่นกันนะครับแต่เป็น เสมาใบโพนะครับหรือเสมาเต็มใบนั่นเอง นะครับเล่มนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ นะครับ สองเล่มนี้มีความแตกต่างกันนะครับ ดูอาจจะคล้ายนะครับ นะครับแม้แป้ตังนี่แบบนี้แบบแค่ชุดหนึ่งก็หลายตังค์แล้วนะครับ นะครับ อย่างสองดูนะครับแหมสองตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับของปีหกสามเนี่ยจะมีความเป็นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กละเอียดกว่า ของปีหกสี่นั่นเองนะครับดูคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับไม่ใช่เอาไป ทำมาพร้อมกันแล้วก็มาต่อแค่ลายมีดแล้วก็ต่อโค้ดคนละปีไม่ใช่นะครับ มีดเขาเก็บมาอย่างดีเท่านั้นเองนะครับอันนี้ไปบุกมาจากคนที่เขา เขารู้นะครับ คือปีหกสามเนี่ยถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับส่วนหกสี่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ยังไม่สิ้นปีนะครับแต่ก็เพิ่งออกมาเราก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอีกเยอะไหมแต่ที่แน่ๆมีน้อยแน่ๆแหละครับ นะครับ ก็คือปีทั้งปีก็เพิ่งออกมานะครับเพราะว่าช่างธนชัยนี่ ก็จะไปตอกพวกมีดใหญ่ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็มีทยอยออกมาที่เห็นบ่อยๆก็ก็จะเป็นเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับส่วนเก้านิ้วนี่โหแทบจะนะครับไม่มี ให้เห็นเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับอย่างเก้านิ้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็มีแบ่งปันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทางร้านก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ สนใจก็ นะครับแอดไลน์กันเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับหรือ Facebook Fanpage ก็เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็วัตถุมงคลใดๆเนี่ย ที่ว่าหายากๆเนี่ยรอติดตามได้เลยนะครับ ช่วงนี้นี่ผมบอกเลยว่า นะครับ ของขายได้เรื่อยๆก็จริงแต่ผมซื้อเข้ามากกว่านะครับ เพราะว่า บาง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นะครับคนหานี่ พอดีเขา มีเหตุต้องใช้ตังค์นะครับเพราะว่าแฟนเขาจะคลอดนะครับตอนนี้ปั่นตังค์ใหญ่เลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะนั่งขำแหละครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบบุกอย่างเดียวเลยนะครับเป็นจอมบุกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไปได้แต่ของดีๆมานะครับ เพื่อนๆรอกดติดตาม ไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมี ของเด็ดๆมา ให้ชมนะครับอย่างน้อยนี่บางอย่างไม่เปิดหรืออะไรก็มามาศึกษาร่วมกันนะครับเป็นของที่หายากนะครับแล้วก็ ใครมีเล่มเดียวนี่ก็ไม่อยากจะปล่อยนะครับยกเว้นแต่มีสองเล่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่หายากหาดูยากนั่นเองนะครับคนเก็บเขาก็มีตังค์นะครับเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเยอะด้วยนะครับเขาก็แบ่งปันให้ทีละเล่มสองเล่มเท่านั้นนะครับ แต่ไงก็กดติดตามช่องไว้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่มีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆนะครับเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เฮงๆรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม